คดีนี้ไปดูการล่อซื้อที่ล่อซะน่วม
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผบ.หมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับ สายสืบล่อซื้อยาบ้า
พี่คนนี้ปลอมไปเป็นสายกำลังจะเข้าล่อซื้อยาบ้าครับคุณตำรวจกำลังบอกแผนให้อยู่ครับ
เฮ้ยล่อซื้อคราวนี้นะไอ้คนส่งยาเนี่ยมันจะขี่มอไซค์มา เอ็งเรียกมันลงจากมอไซค์ก่อนพอมันส่งยาจ่ายเงินปุ๊บเอ็งก็ล็อกมันเลยแล้วพวกข้าจะเข้าชาร์จ นะ
ได้ครับพี่
อืมโอเคตามนั้นเลย อ่าคนขายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วตามที่พูดเลย
เอ็งใช่วันที่สั่งซื้อยา
อืม
เขามาเอาดิ
เอาเฮ้ยเฮ้ยผิดแผนมันไม่ลงเฮ้ยพี่ตำรวจมันไม่ลงตามแผน
เอ็งก็ลงมาสิ
เฮ้ยเรื่องมากว่ะ เอ็งติดยาเอ็งเข้ามาเอาดิวะ
เอ็งนั่นแหละลงมา
เออ
นี่จะซื้อปะเนี่ย
เอาเฮ้ยตายตายตายเอาไงพี่ตำรวจเอาไงมันไม่ลงอ่ะ
ไม่ซื้อเข้าไปแล้วนะเว้ย
แผนอื่นวางไว้หมดไม่วางแผนว่าถ้ามันไม่ลงจากรถเนี่ยจะทำยังไง
เดินเข้าไปหามัน เดินเข้าไป
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตังมาดิ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่งี้ส่งยาเสร็จมันก็บิดหนีมอเตอร์ไซค์มันยังติดเครื่องอยู่เลยเฮ้ยผิดแผนผิดแผนน่ะ
มันไม่ลงจากรถ
มีตังค์ปะเนี่ย
มีดิ มี มีมี
เฮ้ยตังค์มีแต่ไม่มีแผนจัดการกับแกเนี่ย
ของอ่ะ
เอา
เฮ้ยมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเอาล็อกเลยล็อกเลยแล้วไงแล้วไงว้ายมันลากไปด้วยเลยเอาล็อกล็อกล็อกโอ้โห มอบกายถวายชีวิตมากเลยไอ้น้องถึงกับทุ่มตัวล็อกมันเลย
เดี๋ยว โอ้ยไปไหนวะ
เอาเอามันไม่ยอมมันไม่ยอมเอาสะบัดเอาสะบัดเอาฟัดเอาฟัดเอาโอ้โหไม่ปล่อยด้วยโอ้ยมือเหนียวจริงเลยเฮ้ยโอ้ยมันทั้งสะบัดทั้งศอกโอ้ยตำรวจก็ยังเหนียวขอเหอะไหมมันอันตรายมากอะพี่โอ้โหเฮ้ย เอาหลุดแล้วหลุดทั้งคู่เลยลอยด้วยโอ้ยมันยังไม่หลุดด้วยยังล็อกมันอยู่ได้ไอ้น้องเหนียวจริงเนี่ยติดกันเป็นแฝดอินจันเลยโว้ย
เฮ้ย ปล่อยข้าได้แล้ว
ไม่ปล่อยเดี๋ยวเอ็งหนี
โอ้ยบ้า ลุกยังไม่ไหวเลยเนี่ย
ข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เออถูกไม่น่าไหวทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่ายกนิ้วให้น้องล่อซื้อเลยยกโบกห้ามมันนะวันหลังอย่าทำอีกเรื่องแบบเนี้ยรอดครั้งเดียวในชีวิตแน่อีกทีไม่รอดแล้ว
เขาไม่ลงจากมอเตอร์ไซค์กลัวเขาจะหนีก็เลยคร่อมรถครับล็อกคอไว้ไอ้คนขายยาบ้าก็ตกใจครับก็บิดรถไปครับบิดไปไกลมากครับก็ล็อกอยู่นั่นนะจะล้มไม่ล้มจะล้มไม่ล้มกำลังเสริมก็มาจับตัวผู้ร้ายได้ครับ
สรุปว่าการล่อซื้อครั้งนี้สำเร็จ ฉลองที่โรงพยาบาล จบ
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องนั่งค่อมรถคนค้ายา